ชายคนหนึ่งมอบดอกไม้ให้ลูแปง แต่ในวินาทีถัดมาเขากลับยิงกระสุนใส่ ไม่นานลูแปงตื่นขึ้น เหตุการณ์ยิงเมื่อครู่แท้จริงเป็นเพียงจดหมายท้าทายจากมหาเศรษฐี เขาอยากเอาชนะจอมโจรอัจฉริยะที่มี IQ ถึง 300 มหาเศรษฐีจึงจ้างมือสังหารฝีมือระดับท็อปมาท้าประลองกับลูแปง พร้อมเสนอเพชรเม็ดงามเป็นรางวัล แต่ลูแปงไม่สนใจข้อเสนอและคิดจะปฏิเสธ ทว่ามือสังหารกลับขว้างอาวุธเข้าใส่ไม่ให้ตั้งตัว ลูแปงจึงต้องขับรถหนีสุดชีวิต อย่างไรก็ตาม ศัตรูขับเฮลิคอปเตอร์ตามมาอย่างไม่ลดละ เขาหลบเข้าอุโมงค์จนสลัดหลุดมาได้ และกลับถึงบ้านอย่างหวุดหวิด ลูแปงรีบขอความช่วยเหลือจากจิเกน แต่แล้วกลับพบว่าเพื่อนที่อยู่ตรงหน้าคือมือสังหารปลอมตัวมา เขารีบวิ่งขึ้นไปหลบในห้องบนชั้นสอง แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับมาดักรออยู่ตรงหน้า แม้เขาจะซ่อนในห้องน้ำก็ยังถูกพบ แม้แต่ในตู้เย็น มือสังหารก็ยังซ่อนอยู่ หลังจากเล่นสนุกกับลูแปงจนพอใจ มือสังหารจึงจากไป ทิ้งเพียงเทปบันทึกเสียงไว้ ทันทีที่ลูแปงโกรธจัด เทปก็ส่งเสียงดังขึ้น แต่ในวินาทีที่เขาจะทำลายมัน กับดักก็ทำงาน ลูแปงพลาดท่าอีกครั้ง คืนนั้นลูแปงหารือกับพรรคพวก สิ่งเดียวที่ยังไม่เข้าใจคือศัตรูเคลื่อนที่ได้อย่างไรในพริบตา จนลูแปงคิดแผนหนึ่งขึ้นมา และตัดสินใจไปหามือสังหารด้วยตัวเอง มือสังหารเปิดฉากต่อสู้ทันที เขาปรากฏตัวจากทุกทิศทาง ทำให้คาดเดาได้ยาก จนกระสุนของลูแปงหมด คราวนี้มือสังหารไล่ต้อนลูแปงจนถึงริมหน้าผา แล้วยิงตกไปข้างล่าง มหาเศรษฐีดีใจที่เห็นชัยชนะ แต่ทันใดนั้นลูแปงกลับโทรมาหา เขาไม่เพียงยังมีชีวิตอยู่ แต่ยังประกาศว่าจะขโมยเพชรมาให้ได้ แท้จริงการตกหน้าผาเป็นเพียงแผนลวงของพวกเขา หลังจากนั้นลูแปงแอบส่องพฤติกรรมของมือสังหาร และพบความจริงอันน่าตกใจ ศัตรูคู่นี้เป็นฝาแฝด เมื่อรู้ความจริง ลูแปงรีบมุ่งหน้าไปยังบ้านของมหาเศรษฐี เขาขับรถพุ่งเข้าไปยังห้องเก็บของสะสม และขโมยเพชรออกมา ขณะหนีด้วยความเร็ว พรรคพวกสังเกตเห็นว่าน้องชายฝาแฝดกำลังขับรถตามอยู่ใต้สะพาน ลูแปงจึงล่อเขาไปยังสวนสนุก และปลอมตัวเป็นฝาแฝดคนน้อง แต่ฝาแฝดมีพลังเชื่อมโยงทางจิต ทำให้รู้ได้ทันทีว่าใครคือตัวปลอม ลูแปงจึงต้องหนีอีกครั้ง พร้อมล่อให้แฝดทั้งสองตามเข้าไปในเขาวงกตกระจก ในกระจกนับร้อย สะท้อนภาพจนทั้งคู่หลงทาง สุดท้ายสองพี่น้องจึงวางแผน ปิดล้อมจากซ้ายและขวา และในที่สุดก็ต้อนลูแปงตัวจริงจนมุม แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงดังมาจากด้านหลัง ทั้งสองจึงหันหลังกลับไปยิง สิ่งที่สองพี่น้องมือสังหารคาดไม่ถึง คือมีลูแปงปรากฏตัวขึ้นถึงสองคน